ได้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 นั่งนั่งนี่ก่อนเอา นั่งก่อนนั่งก่อน ไปไปนั่งเลย ไม่เป็นไร เอาใหม่ ออกไปจับให้มันก่อนดิ ไม่เอา เจ็บป่ะไม่เป็นไรมึงจะร้องเพื่อ เหนื่อย มันเสียใจหรอก เออไม่มีใครว่า ไอ้เต้ไปซื้อผ้ามีผ้า ไม่ใช่ผ้า ไม่เป็นไร ครับ
เป็นไงบ้างบูม
ครับผมก็ก็แพ้ครับวันนี้แพ้สู้สู้ไม่ได้ครับก็
อืม
น้องเขาหลากหลายครับแพ้อันดาหลากหลายแล้วก็วันนี้เราเดินเข้าไปโดนดักแทงอย่างนี้ครับก็แพ้แพ้สมองมวยวงนอกครับจังหวะเราช้ากว่าด้วยช้ากว่ากิ๊กนึง
อืม แต่ว่าช่วงสามยกได้ดูได้เปรียบเลยนะ
เออครับผมก็ ก็วันนี้ก็มันจังหวะ โดนต่อโดนเขาเราเราวันนี้มียุบครับ
อืม
ก็เดี๋ยวก็ เพิ่งมาเพิ่งเคยมาต่อยราชดำเนินครั้งแรกด้วยครับก็เดี๋ยวอ่ะแต่ว่าเก็บเป็นประสบการณ์แล้วกันนะครับก็ปกติต่อยอยู่รอบนอกนะครับก็ เต็มที่แล้ววันนี้ก็เด็กก็ตั้งใจมากก็ผิดหวังครับแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ากันใหม่
เกี่ยวกันไหมที่ที่น้องเพิ่งชกราชดำเนินครั้งแรกกับที่เพชรอันดาชกกรุงเทพอยู่ประจำ
ผมก็ไม่อันนั้นผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเด็กก็มาที่มาอยู่
ตอนนี้
พอดีเพิ่งจบม สาม จากโคราชแล้วก็มาอยู่ที่ค่ายอันนี้เป็นไฟที่สอง
อืม
นะครับก็วันนี้ก็อาจจะเรื่องยังไม่เข้าที่เท่าไหร่นะแต่ว่าก็ก็แพ้แพ้ ฝีมือมวยนะครับ
อืม
ครับเพราะว่าเรา ช้ากว่านะครับพอพอเขาตั้งได้ก็สองยกทำท่าดูดีแต่ว่าพอพอเพชรอันดาเขาตั้งได้ก็เราก็เนี่ยครับรับอาวุธมากไปด้วยวันนี้ไปห่วงไปห่วงหักล้ม
อืม
เออไป เคยตัวไปหน่อยเพราะ ใช่ใช่ตอนพอดีว่าอาจจะติดมาตอนเด็กๆเนี่ยแต่ว่าพอโตแล้วมันไม่เหมือนกัน
อืม
โตแล้วมันต้องเน้นอาวุธก็เดี๋ยวจะไปปรับปรุงตรงนี้ก็เดี๋ยวจะไปปรับปรุงไปแก้ไขกันต่อไปว่ามันมันจะมาชกเหมือนตอนเด็กไม่ได้แล้วจะเน้นอาวุธจะไปหักล้มอะไรมันไม่มีคะแนนแล้วสมัยนี้นะครับก็เดี๋ยวไปปรับปรุงใหม่ครับก็ขอโทษด้วยวันนี้ใครที่เสียนะครับก็น้องก็ทำเต็มที่แล้วก็ เดี๋ยวว่ากันใหม่
ครับผม
ครับฮะ
เสียใจ
เสือบอลเป็นไงอยากอยากขอโทษใครบ้างครับวันนี้
ขอโทษทุกคนครับ
ขอโทษพี่บูมด้วยไหม
ทำให้ไม่ได้อะ
ไม่เป็นไรครับบอกเสียใจพอดีเด็กก็หวังไว้มากครับไม่เป็นไรครับก็ผมไม่ไม่ว่าอะไรครับเขาเพราะว่าเป็นมวยตัวแรกของผมครับก็สู้มาด้วยกันเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะก็เดี๋ยวดูแลต่อไป
โอเค
ไม่เสียหายหรอกครับแพ้แพ้มวยเก่งไม่เสียหาย
อืม
ครับผม
ก็
ก็เป็นกำลังใจให้บูมแล้วก็เสือบอลยูฟ่า
ครับผมครับ
มากครับ
บูมเด็กเซียนนะครับก็ถือว่าช่วงต้นช่วงต้นยกนี่ค่อนข้างทำได้ดีทีเดียว
ไม่เป็นไร